สวัสดีค่ะ อยู่กับปันปันและรายการ iTelecom รายการเพื่อคนทันสมัย ออกอากาศทาง TNN24 ค่ะ ทุกวันเสาร์ในช่วงเวลาดีอย่างนี้นะคะ เปิดมาเจอกันได้ค่ะ บ่าย2โมงครึ่งถึงบ่าย3โมงค่ะ และวันนี้ค่ะ iTelecom อัปเดตนะคะ ปันจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ ที่จะมานำเสนอเว็บไซต์อะไรให้กับคุณผู้ชมอีกมากมายนะคะ ติดตาม และในสัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ชมคะปันได้รับเกียรติจากคุณศิวพรพันแน่นค่ะ CEO บริษัท TNT Media and Network จำกัดค่ะ ตอนนี้เขาอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แหมวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเว็บไซต์ที่สามารถสร้างอีบุ๊กได้ฟรีค่ะ กับเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า flipbooksoft.com นั่นเองนะคะแหมน่าจะน่าสนใจไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ตัวนี้เห็นบอกว่าหลายคนถ้าสมมติว่าอยากจะสร้างอะไรเป็นของตัวเอง หรือว่าอย่างปันเนี่ยบางทีไปตามมหาวิทยาลัย หรือว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆ อาจจะได้เอกสารอะไรมามากมายเลย แต่ว่ารู้สึกว่าบางทีไม่อยากเก็บอะค่ะอยากจะแบบรวบรวมทำเป็นของตัวเองอย่างนี้ก็คือว่าได้ใช่ไหมคะ
ก็สามารถทำได้ค่ะนะคะ
โอ้โหค่ะ
คือเว็บไซต์ตัว flipbooksoft.com ค่ะก็คือจะเป็นเว็บที่เปิดช่องทางนะคะ
ค่ะ
ให้หลาย ๆ ท่านสามารถสร้างอีบุ๊กเป็นของตัวเองได้นะคะ
ค่ะ โอ้โหค่ะ
จากที่เป็นเอกสารนะคะ ที่มันเป็นแผ่น
ค่ะ
ๆ นะคะ เราเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งวิธีการเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ เราลองมาดูกันว่าวิธีการแบบ
ค่ะ ค่ะอย่างแรกเราต้องเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ก่อนนะคะ
ใช่ใช่ค่ะเข้ามาที่เว็บไซต์ flipbooksoft นะคะ
Flipbooksoft นะคะ
ค่ะเสร็จแล้วก็แค่สมัครนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย
ค่ะ โอ้โหง่ายมากนะคะ
นะคะค่ะนี้หลักการทำยังไงนะคะ
ค่ะ
ทุกครั้งเวลาที่เราจะต้องทำสิ่งพิมพ์แต่ละเล่มเนี่ยนะคะ มันจะมีลักษณะของเป็นตัว
ค่ะ
format ตัวหนึ่งที่สามารถแปลงเป็น PDF ไฟล์ได้
ค่ะ
PDF ไฟล์ในลักษณะของโลโก้แบบนี้นะคะวิธีการง่ายๆ
ค่ะ
คุณแค่นำ PDF ไฟล์เข้ามานะคะ แล้วอัปโหลดเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อัปโหลดเสร็จโปรแกรมจะถูกแปลงให้กลายไปเป็นรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
โอ้โห คือโปรแกรมจะแปลงให้เราเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ นะคะ ทีนี้แปลงออกมาเป็นรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ค่ะ
เราลองมาดูกัน
ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ
นี่เลยนะคะ
เมื่อคลิกนะคะ คลิกไปที่เล่มนะคะปุ๊บคลิกเสร็จนะคะ จะเห็นเลยว่าตัวหนังสือเนี่ยมันจะเปิดแล้วคลิกได้นะคะ อันนี้ขอปิดโฆษณานิดนึงนะคะแล้วก็คลิกปุ๊บนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห เหมือนแบบว่าง่าย่มากๆนะคะ
นะคะ ค่ะใช นะคะ ค่ะนะคะ
อย่างนี้แสดงว่าไม่ว่าเราจะไปไหนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ตามสถานที่ต่างๆหรือวัยรุ่นเดี๋ยวนี้อาจจะไปห้างสรรพสินค้า
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่าอ่านหนังสือนอกบ้านบ้างหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะแค่คุณแบบว่ามีหนังสือเป็นแบบเหมือนเล่มส่วนตัวของตัวเองได้เลย
ค่ะ ใช่
แล้วก็อ่านในนี้ได้อีกทั้งแชร์ให้คนอื่นได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะได้ใช่ค่ะนะคะ วิธีการแชร์นะคะ ก็ค่อนข้างง่ายมากเลย
ค่ะ
เมื่อเรามีเป็นอีบุ๊กเป็นของเราเองแล้วนะคะ
ค่ะ
นะคะ มันจะมีปุ่มให้แชร์อยู่ตรงข้างบนเนี่ยค่ะนะคะเพียงกดปุ่มแชร์ปุ๊บนะคะ
ค่ะ
พอกดปุ่มแชร์เสร็จปุ๊บก็จะขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ
เราก็สามารถโอ้โหค่ะ
มันจะไปขึ้นที่ wall ของเรานะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถที่จะเห็นอีบุ๊กเล่มนี้
ค่ะ
ด้วยกันได้นะคะ
โอ้โหเรียกได้ว่าทันสมัยแล้วก็ล้ำหน้ามากๆนะคะสำหรับโปรแกรมตัวนี้ เชื่อได้ว่าคุณผู้ชมหลายท่านรวมทั้งวัยรุ่นหลายคนจะต้องชอบอย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะ
โปรแกรมตัวนี้บอกว่าฟรีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะนะคะ ตัว flipbooksoft.com เนี่ยนะคะ เราเปิดให้ทุกท่านสามารถที่จะสร้างอีบุ๊กเป็นของตัวเองได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งท่านเนี่ยเราให้อยู่1 Account ต่อ1บัญชีเนี่ยเราให้ได้อยู่ถึงประมาณที่1กิก1 กิกถ้าที่นับเป็นเล่มเนี่ยนะคะได้เป็น
ค่ะ ค่ะ
น่าจะได้เป็นร้อยร้อยเล่ม
โอ้โหเยอะมากๆเลยนะคะ
นะคะแต่ถ้าเกิดเล่มไหนหนาๆก็อาจจะจำนวนเล่มน้อยลงนะคะ แต่ก็คิดว่ามากเพียงพอที่จะสามารถทำให้รู้สึกว่าเรามีชั้นหนังสือเป็นของตัวเอง
ค่ะ
และรวบรวมหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เป็นของเราเองได้ด้วยเลยค่ะ
ค่ะ แหมเรียกได้ว่าถ้าหมดรายการนี้ปันเป็นคนแรกเลยค่ะที่ต้องรีบไปทำแล้วเพราะว่าเป็นส่วนตัวเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วนะคะแล้วยิ่งอ่านแบบนี้แล้วสามารถแชร์เป็นของตัวเองให้คนอื่นได้รู้อีกด้วยน่าสนใจมากๆจริงค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณศิวพรมากเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
5 ปีนับจากนี้เป้าหมายของเราคือสร้างความเท่าเทียมให้กับคนไทย อย่างน้อย 80%ของจำนวนประชากร ได้มีโอกาสเข้าถึง ได้ใช้ ได้รับรู้ ได้เห็น สัมผัสได้จริงกับชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้น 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 และดียิ่งขึ้น ด้วยโครงการ USO ภารกิจขยายโครงข่ายบรอดแบนด์ให้เข้าถึงทัดเทียมทั่วไทย โดยกส.